EP ที่แล้วสแตนดาร์ดทัวร์และอาจารย์บอสโหราตาทิพย์ได้พาไปรับพลังที่จุดหัวมังกร บนจุดชมวิววิกตอเรียพีคและพาไปกราบสักการะขอพรเจ้าแม่กวนอิม และข้ามสะพานต่ออายุที่วัดเจ้าแม่กวนอิมทินหัวชายหาดรีเพาส์เบย์เรียบร้อยแล้ว ช่วงบ่ายของวันที่ 2 เราจะไปไหนกันต่อบ้าง ไปชมกันเลยครับ เริ่มจากรับประทานอาหารกลางวัน เป็ดพะโล้ห้อยจ้อ และที่เด็ดเลยคือคะน้าฮ่องกงอร่อยมากๆเลยครับ
เดี๋ยวเราจะไปวัดหวังต้าเซียนนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้ หวังต้าเซียนท่านกัน หวังต้าเซียนเนี่ย หวังคือสกุลของท่านนะครับ ต้าเซียนแปลว่าเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่ หวังต้าเซียนเมื่อก่อนเป็นเต่านะครับ เป็นเต่าแล้วคอยช่วยเหลือชาวบ้าน ที่เดือดร้อนเรื่องน้ำ เดี๋ยวเราไปไหว้ท่านกัน
วัดหวังต้าเซียนสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1921 เป็นวัดในลัทธิเต๋า ที่มีชื่อเสียงของฮ่องกง ตั้งชื่อตามนักบวชลัทธิเต๋าหว่องชิวปิง ที่มีชื่อเสียงแถบตอนใต้ของจีน ในยุคราชวงศ์ชิงตะวันออก และนักบวชท่านนี้ยังได้รับการนับถือเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งที่มีความสามารถในการรักษาโรค วัดหวังต้าเซียนเป็นสถานที่ซึ่งนักท่องเที่ยวและคนฮ่องกง หรือแม้กระทั่งบุคคลสำคัญของฮ่องกง นิยมมาเสี่ยงเซียมซีและให้หมอดูทำนายโชคชะตาอีกด้วย
เรามาถึง วัดหวังต้าเซียนนะครับ เขาถือว่าเป็นท้องของมังกรฮวงจุ้ยที่นี่ดีมาก สร้างฮวงจุ้ยขึ้นมาเพื่อผลักดันฮ่องกงให้ยิ่งใหญ่ ถ้าเราเข้ามาเราจะเห็นเทพเจ้า 12 นักษัตร และมีเสามังกร เสาหงส์ คุมอยู่ด้านหน้านะครับ และ ข้างหลังผมเนี่ยคือประตูทางเข้า พร้อมทั้ง เป็นบันไดมังกร จุดนี้คือท้องมังกร จะเป็นจุดที่รวมทรัพย์ที่สุด และที่สำคัญข้างใต้นี้ มีเทพเจ้าไท่สวยเอี้ยครบทั้ง 60 องค์ ถ้าใครมาฮ่องกงต้องมาไหว้ครับ
ภายในวัดหวังต้าเซียน ยังมีเทพเจ้าหยุกโหลหรือเทพเจ้าด้ายแดง ใครที่ยังโสดก็สามารถมาขอความรักได้นะครับ
เดี๋ยวเรา จะไปไหว้วัดแชกงหมิวนะครับ เป็นวัดสุดท้ายแล้วเราจะไปหมุนกังหันกันนะครับทำอย่างไรถึงจะรวยและเฮงไปครับ
แล้วก็ข้างในนี่มีบริวารนะคะ มีนางฟ้า มีเทวดา
วัดแชกงหมิวหรือที่เรารู้จักกันในชื่อวัดกังหันมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า300 ปี สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงท่านแชกง นักรบผู้ซึ่งปกป้องจักรพรรดิราชองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ซ่ง ตำนานว่ากันว่า ท่านแชกงออกศึกครั้งใดไม่เคยพ่ายแพ้ และทุกครั้งที่ท่านแชกงออกศึกท่านจะพกกังหัน4ใบพัดออกศึกเสมอ ด้วยวีรกรรมที่กล้าหาญของท่านและชาวบ้านก็มีความเลื่อมใสศรัทธาจนกระทั่งยกให้ท่านแชกงเปรียบเสมือนเทพเจ้าองค์หนึ่ง
หลังจากที่เราไหว้แล้วนะครับเราไหว้ท่านตามพิธีแล้วจุดธูปแล้วอะไรแล้ววันนี้ เราจะมาทำพิธีหมุนกังหัน เป็นยังไงบ้างครับกับการเที่ยวสายมูกับเรา Standard Tour และผมอาจารย์บอสโหราตาทิพย์ทริปนี้เราพาไปเที่ยวสายมูไปขอพรทั้งการเงินการทองไหว้เทพเจ้าต่างๆนานาและมาจบด้วยเทพเจ้าแชกงหมิวซึ่งท่านจะประทานสิ่งที่เป็นมงคล ใครมีชีวิตที่ดีก็จะยิ่งดีและปังมากขึ้นใครที่ดวงไม่ดีช่วงนี้ดวงตกก็สามารถจะมากลับดวงพลิกดวงที่นี่ได้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทริปสายมูกับเรานะครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองมีชีวิตที่ดี ถ้าคิดจะเที่ยวแบบมีมงคลชีวิตที่ดีสายมูแท้จริงต้องมาเที่ยวกับเรา Standard Tour และผมอาจารย์บอสโหราตาทิพย์จะพาทุกท่านไปมูไปปังไปรวยด้วยกัน ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ